ย่ำค่ำ 19 นาฬิกา คืนวันที่ 11 ธันวาคม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์ 3 นำลูกทีมผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นายอนนบทองเอื้อ เบอร์ 3 เขต 1 นายไพศาลเชี่ยวชาญเวช เบอร์ 3 เขต 2 นายยงยุทธบุญยังอนันต์ เบอร์ 3 เขต 3 อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์
เดินพบปะขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ที่เดินทางมาร่วมงานงิ้วประจำปี ตลาดส้มเสี้ยว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ท่ามกลางประชาชนมากมายที่เดินทางมาร่วมงานงิ้วของอำเภอบรรพตพิสัย ชาวบ้านที่เดินเที่ยวงานทั้งชายหญิง พ่อค้าแม่ขาย ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ติดตามข่าวสารการเดินสายหาเสียงอย่างต่อเนื่อง ค่ำมืดดึกดื่นก็ไม่ว่างเว้นพบตัวจริงแล้วน่าศรัทธา บุคลิกสุขุมนุ่มลึก มีทีมงานที่เชี่ยวชาญเห็นและมั่นใจ สร้างความเจริญให้ในท้องถิ่น ยิ่งนำคณะทีมงานชุดใหญ่ที่มีความพร้อมทุกด้าน มาเดินแนะนำตัวถึงบ้าน ยิ่งทำให้มั่นใจว่าต้องเลือกเบอร์ 3 กลุ่มนครสวรรค์บ้านเราอย่างแน่นอน
ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา รวมพลังสร้างนครสวรรค์พัฒนาท้องถิ่นของเราให้ก้าวไกล จะขอนำสิ่งใหม่ๆ อยากขอแรงใจพี่น้องทุกคน พัฒนาด้านการศึกษา แก้ปัญหาปากท้องประชาชน จะทำงานด้วยความอดทนให้โอกาสสักคน เลือกคนจริงใจ ได้โปรดเลือกทีมนครสวรรค์บ้านเรา